ครับสวัสดีครับ อันนี้วันนี้ไม่มารีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะ แต่จะมารีวิวของดีครับ ยาชาตาต้นครับ รับสักลายของตาต้นนะ อันนี้ยาชาตัวนี้ชาแบบ100% 100%ฟังกันชัดๆ100%มีวิธีการใช้ให้ด้วย ถ้าใครสั่งซื้อกับผมเนี่ย โทรมาหาผมก็ได้ 0931606879 เพราะตอนนี้ใน Shopee หรือว่าในอะไรอ่ะเขา แบนกันจังเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ผมลง TikTok ขายเลยเอา เดี๋ยวใครอยากได้ทักมาหาผมเบอร์โทรให้ไปแล้วกี้นี้ เอาไปเปิดบนนี้ดูเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ที่หน้าจออีกทีหนึ่งอ่ะทีนี้นะยาชาตาต้นนะนี่อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องส่งพรุ่งนี้ ผมจะขายอยู่ต่อเนื่องตลอด ใครอยากได้บอก ชาตรงไหน อยากชาตรงไหนทาตรงนั้นเลย เอาเป็นว่าผู้หญิงที่สักปากสักคิ้วใช้ได้แล้วกัน ทาจะฉีดอะไรโบท็อกหรือจะฉีดอะไรเงี้ยทาได้อีกเหมือนกัน ยาชาตัวนี้ใช้ได้ มีส่วนใหญ่นะลูกค้าผมนะเขาไม่ได้ไปสักยันต์กันนะไปสักลายนะเขาเอาไปทากัน ผู้หญิงเขาเอาไปทาคิ้วสักปากสักคิ้วกันอะไรกัน ลูกค้าผมเพิ่งทักมาตาม TikTok มาเต็มเลย เอาอย่างนี้แล้วกันเนี่ยครับ พร้อมส่ง ยังไงก็ราคาอยู่ที่139 บาทนะครับ ราคาแต่เป็นจำนวนนะฮะนิดนึงแต่ยังไงก็ลองทักมาแล้วกัน ถูกแพงยังไงเราคุยกันอยากได้ไงก็บอกทักมา โอเคครับผม